วันนี้ผมมีไมค์ USB ที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์แบบ 4 แพลตฟอร์มนะฮะ มาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกัน ในแบรนด์ที่เราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะ กับแบรนด์ Blue Microphone ครับผม จะเป็นรุ่นไหนนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมปั้น Soundproof Brothers อีกแล้วนะครับ และวันนี้เราอยู่กับแบรนด์ Blue Microphone ครับ และตัวที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันในวันนี้นะฮะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Blue Yeti ครับผม นี่ ตอนนี้ที่ร้านเราจะมีสี Blackout นะฮะ สีนี้แล้วก็สี Midnight Blue จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ครับผมสำหรับเจ้าไมค์ Blue USB เนี่ยนะฮะ ในซีรีส์ Yeti เนี่ยนะครับผม เป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ครีเอเตอร์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์ต่างๆ เช่นวิดีโอครีเอเตอร์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสตรีมเมอร์นะฮะ หรือว่าจะเป็นการทำ podcaster หรือว่าการพากย์เสียงเนี่ยไมค์ Blue เนี่ยถือว่าเป็นไมค์ที่รับความนิยมทั้งในประเทศและในต่างประเทศอย่างแพร่หลายครับผม
Okay.
สำหรับเจ้า Blue Yeti เนี่ยนะฮะ เป็นซีรีส์ที่อยู่ตรงกลางนะของซีรีส์ Yeti ก็คือมันจะมีรุ่นน้องก็คือ Blue Yeti Nano นะฮะ แล้วก็มีรุ่นพี่ใหญ่เป็น Blue Yeti X นะครับผม แล้วก็ไมค์ตัวนี้นะฮะเป็น USB Condenser นะครับผม ก็คือมันต้องใช้ไฟเลี้ยงนั่นเอง แต่ว่าพอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ USB นะครับผม สามารถต่อเข้าคอมได้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีพอร์ต 3.5 มาให้นะครับสำหรับหูฟังเพื่อใช้ในการมอนิเตอร์เสียงไมค์ด้วยครับ ครับผม
Okay.
และไมค์ Blue ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นไมค์แบบ 4 แพลตฟอร์มนะฮะ ก็คือมีโหมดให้เลือกถึง 4 โหมดนั่นเอง ก็คือมันครอบคลุมการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลย มันจะมีโหมดอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายสเปคคร่าวๆกันเลยครับผม ก่อนที่เราจะไปพูดถึงโหมดต่างๆนะ เรามาพูดถึงสเปคกันก่อนนะฮะ ก็คือเจ้าไมค์ Blue ตัวนี้เนี่ย ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 kHz นะครับผม แล้วก็ความละเอียดในการบันทึกอยู่ที่ 16 บิตครับผม ก็ถือว่าความละเอียดเนี่ยใช้งานในรูปแบบของ Professional ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าการจะอัดเสียงในสตูดิโอก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านในของไมค์เนี่ยนะครับ
Okay.
จะมีไมค์แคปซูลขนาด 14 มิลลิเมตร 3 ตัวนะครับ ที่ช่วยในการรับเสียงและจะสับเปลี่ยนการทำงานกันขึ้นอยู่กับการปรับโหมดต่างๆนะครับผม เรามาดูรูปทรงภายนอกนะฮะ การออกแบบของเขานะ ด้านหน้าไมค์นี่ ด้านหน้านะฮะจะเห็นโลโก้ Blue นะครับเป็นโลหะสีเงินชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีปุ่ม mute ไมค์มาให้ที่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีปุ่ม volume เป็น knob volume นะฮะของ headphone ครับผมหรือ knob volume output นั่นเองครับผม ต่อมาที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมี knob มาให้2ตัวนะครับ knob ด้านบนจะเป็น gain สำหรับเสียงไมค์นะครับสำหรับ knob ด้านล่างนะฮะเอาไว้ใช้ในการเลือกโหมดและฟังก์ชันแพลตฟอร์มต่างๆของไมค์ตัวนี้นะครับ ต่อมาด้านล่างนะฮะก็จะมีตรงกลางจะเป็นรูสำหรับใส่ขาตั้งไมค์นะฮะแล้วก็จะมีพอร์ตเป็น USB นะฮะเป็น mini USB สำหรับส่งข้อมูลนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น 3.5 นะฮะสำหรับเสียบหูฟังนะฮะไว้ในการฟังมอนิเตอร์แบบเรียลไทม์ครับผม ตัวไมค์นะฮะจะมาพร้อมกับขาตั้งแบบนี้เลย แล้วก็มีสาย USB มาให้นะครับผมตัวล็อกตรงนี้นะฮะมันสามารถปรับระดับให้มันแบบหมุนได้นะฮะแล้วก็สามารถถอดออกได้เดี๋ยวเราจะลองถอดนะฮะแล้วก็เปลี่ยนกับ ATR 2005 นะฮะก็คือตอนนี้เราใส่อยู่กับขาตั้งไมค์ Thornmax นะฮะ S1 Pro มันเป็น built-in USB อยู่แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่า เราจะเอาตัวนี้ขึ้นไปเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันว่าเป็นยังไงนะในโหมดต่างๆนี่นะครับ เราก็ได้ทำการต่อไมค์ Blue เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบโหมดต่างๆกันนะครับผมอันนี้ผมลองพูดหากล้องแล้วก็ให้ไมค์ Blue หันตรงปากผมนะแต่ถ้าเราพูดกับไมค์ตรงๆเนี่ยเสียงจะเป็นไงลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ และนี่คือโหมดการรับเสียงด้านหน้านะฮะหรือว่าโหมด cardioid ครับผม โหมดนี้นะฮะก็จะเหมาะสมกับการอัดเสียง vocal นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงพากย์ เสียงร้องของนักร้องนะฮะหรือว่าจะเป็นเสียง instrument ก็สามารถอัดได้เช่นเสียงกีตาร์อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็โหมดนี้นะฮะการรับเสียงของไมค์นะฮะจะ มารับทางด้านหน้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ รอบๆด้านดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม อันนี้คือ เห็นไหมครับถ้าเกิดว่า อะไรที่มีเสียงอยู่ที่หน้าไมค์เนี่ยไมค์จะจับ เห็นไหมครับถ้าผม เลื่อนมาใกล้ปากก็จะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เห็นไหมครับแต่ถ้าเราเลื่อนออกจากข้างไมค์เนี่ย เสียงถุงก็จะเบาลง นี่นะฮะอันนี้คือ โหมดแรกของเรานะฮะโหมด cardioid ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับผม ครับผมและโหมดต่อไปนะฮะจะเป็นโหมด bidirectional นะฮะจะเป็นการรับเสียงด้านหน้าและด้านหลังของไมค์นะครับผม เจ้าตัวโหมดนี้นะฮะจะเหมาะกับการทำ podcaster นะฮะเช่นในกรณีที่มีบุคคลที่1และบุคคลที่2โต้ตอบกันนะฮะบุคคลที่1นั่งอยู่ด้านหน้าไมค์แล้วก็มีบุคคลที่2นั่งด้านหลังไมค์ ก็จะทำให้ไมค์เนี่ยสามารถรับเสียงของ คนได้2คนในการอัดเพียง1ครั้งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง
Okay.
ทดสอบเสียงด้านหลังไมค์ให้ฟังนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล เห็นไหมครับว่าเสียงด้านหลังด้านหน้ามีความดังใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ผมลองมาข้างๆดู มันก็จะเบาเห็นไหมครับ ย้ายมาด้านหลังมันก็จะชัด และนี่คือโหมด bidirectional นะฮะก็สำหรับ คนที่จะทำพอดแคสต์อย่างที่ผมบอกไปก็ใช้โหมดนี้ได้นะฮะหรือว่า ใครที่ ทำ ดนตรีกับเพื่อนนะฮะแบบว่าเพื่อนเล่นกีตาร์ก็ให้เพื่อนอยู่ด้านหลังไมค์แล้วก็เล่นกีตาร์ได้แล้วก็เราก็อยู่ด้านหน้าแล้วก็คอยร้องก็ได้นะฮะ โหมดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะสำหรับเสียงนะครับผม และโหมดนี้นะฮะเป็นโหมดสเตอริโอนะครับผมหรือว่าโหมดซ้ายขวานั่นเองโหมดนี้นะฮะเหมาะกับการที่เราจะอัดเสียง vocal นะฮะหรือว่าอัดเสียง band เช่นมีมือกีตาร์2คน แล้วก็มีนักร้องคนหนึ่งนะฮะให้นักร้องอยู่หน้าไมค์เนี่ยแล้วก็มีเสียงเป็นกีตาร์ ambient อยู่2ฝั่งก็ได้หรือว่าฝั่งหนึ่งเป็นกีตาร์อีกฝั่งหนึ่งเป็นร้องประสานก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะฮะ สังเกตดูนะครับว่าโหมดสเตอริโอเนี่ยฮะกับโหมด bidirectional จะต่างกันตรงที่ว่า bidirectional จะเป็นหน้าหลังใช่ไหมครับแต่สเตอริโอจะเป็นซ้ายขวาแล้วก็มันมีการ fade ซ้ายขวาอย่างชัดเจนนะอย่างที่ผมทำให้ดูนะ เห็นไหมมีผมรอบไมค์ ถ้าคุณใส่หูฟังดูก็จะรู้นะว่าเสียงมัน surround รอบตัวไมค์นะครับผมแล้วก็มาถึงโหมดสุดท้ายนะฮะโหมดสุดท้ายก็คือโหมด omnidirectional นะฮะโหมดนี้ก็คือจะเป็นการรับเสียงรอบทิศทางนะฮะเหมาะกับการที่มีผู้พูดนะฮะใน1ห้องหรือในสถานที่นั้นๆมากกว่า1คนนะครับผมก็สามารถนั่งล้อมรอบไมค์ได้เลยนะฮะเช่นแบบว่าเราต้องการจะประชุมกับคนหลายๆคนในห้องเดียวนะฮะแล้วก็ส่งซอสนี้ออกไปทางออนไลน์นะฮะ ก็รับรองได้เลยครับว่าคนที่อยู่รอบไมค์เนี่ยนะจะได้ยินเสียงชัดทุกคนแน่นอนนะครับผม ก็โหมดนี้นะฮะนอกจากจะทำเกี่ยวกับการประชุมการสัมมนาได้แล้วนะฮะโหมดนี้ยังเหมาะกับใครอีกนะฮะใครที่ทำเกี่ยวกับเป็น cover วงดนตรีนะฮะที่มีมากกว่า2ชิ้นนะฮะก็สามารถใช้โหมดนี้ได้นะฮะเช่นมีนักร้อง มีเสียงคอรัสนะฮะมีเสียงเครื่องสาย มีเสียงกลองหรือว่ามีเสียง percussion อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตัวเนี้ยวาง หน้านักร้องกลางวงแล้วก็อัดก็ได้นะฮะแล้วก็ล้อมรอบไมค์เอา เหมือนสมัย The Beatles นะฮะเป็นไงบ้างครับกับการทดสอบเสียงไมโครโฟน Blue Yeti ตัวนี้นะฮะ ก็ใน part ของการทดสอบโหมดต่างๆนะผมก็ได้ทดสอบให้ทุกท่านได้ลองรับชมกันแล้วนะฮะก็อาจจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับผมในการเลือกซื้อไมโครโฟนดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะใช้ในการอัดเสียงเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะฮะ แล้วก็ใน
Okay.
part ของพวกเสียง vocal เสียงร้องแล้วก็เสียง instrument เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูใน part ต่อไปกันเลยครับ
So I take my time to see if your love can be changed. Was just defined, 'cause I know that your heart's still in pain. Sure he was good, now he's gone, gone for good. You deserve someone who stay, and I'm what you need. You can stop waiting. Please just be brave and trust me. And I never leave you, won't even see you. Trust me. I know his name is on your lips at night. I'm trying to show that I'm strong I can hold you. He's away, pulling away, and I'm what you need. He's all you want, no, not me.
เป็นไงบ้างครับผมกับการทดสอบไมค์ Blue Yeti ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็มี 2 สีนะฮะที่ร้านเราจำหน่ายจะมีสี Blackout แล้วก็สี Midnight Blue นะฮะจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะฮะหรือว่าชอบฟังก์ชันการใช้งานของตัวเนี้ยก็สามารถมาทดลองสินค้าได้นะฮะหรือว่าจะสั่งผ่านทางออนไลน์ของเราก็ได้นะฮะเรามีช่องทางออนไลน์ครบเลยไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee NocNoc JD Central เนี่ยเรามีหมดเลยนะครับผมเข้ามาช็อปกันได้นะครับผม แล้วก็ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกซื้อหูฟังหรือว่า gadget ต่างๆที่เราได้รีวิวไปเนี่ยนะฮะสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมและพี่ๆที่ร้านฮะถ้ามีเวลาเราจะเข้ามาตอบทุกๆท่านอย่างแน่นอนครับผม แล้วก็ สำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะเผื่อถ้าเรามีคลิปหน้าเรามารีวิวอะไรดีๆก็คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากเราครับผม ก็สำหรับวันนี้เวลาของผมปั้น Soundproof Brothers ก็ได้หมดเวลาลงแล้วครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดี